ปลาซิวปลาซิว
นี่ยั่วแต่เด็ก
มาทำปลาจ่อมปลาร้าปลาจ่อม
แต่อีวันทิ้งเองทุ่มทุ่มนี้วันนอนอยู่ ไปหมด
ตัวไซส์สวยมากเลยไซส์เดียวกันหมดเลยนี่
อันนี้กุ้งอ่ะ
ครับ
เออนี่
นี
ถึง่ชาเนี่ยเนาะ
ไม่มีอะไรใส่จะเก็บ
ทอด
ดัก
แต่ไอ้ปลาซิวอ่ะ
ดักพะแยง ดักพะแยงไว้ตรงท่อ
ยายจิม ยาย ยายมานี่
อันนี้ได้มาตะกร้าหนึ่งเมื่อกี้ นี่ ได้มาตะกร้าหนึ่งเมื่อกี้นี่ ชั่วโมงหนึ่ง ไปยกทีหนึ่ง
เธอไปไปยาย
เหลือ เหลือจากทำไอ้นี่เราก็ไปให้เป็ด
ยาย
นี่ เป็ดก็ได้กินด้วย เฮ้ยไอ้
ยายเธอได้เนี่ย เด้อเด้อเด้อเลี้ยวเด้อ
ច្បាច់អាច
ไปไอติด
ដែលបើមិនច្បាច់គឺទៅហូបបានអើយ
นี่เอาขี้ออกอีก
ปีชั่วโมงต่อ លើកពី ชั่วโมงต่อเลิกเลย
រាយមក អើយនេះ
ต้องเลิกคุณเอง
อืมเนี่ยครึ่งชั่วโมงนี่
อาอ้วนตะเลิก
นั่นแหละไปไปเลิกเลย แต่เลิกเลยบะตุกเอาวิ
ครึ่ง
ยูรเต้
อ้าวดูอยู่
อืมตัวอยากเป็นคนจัง
ต้อง ตึกโมนะเนี่ยนะដាក់ថងណាដាក់ថងអាថងញែងនេះណែដាក់ក្នុងញែងរួចឯងច្បាច់ច្បាច់ច្បាច់
ปลาช่อนปลาเข็งปลาดุก
ยายนะเธอนี่เลยยายเธอได้ นี่ตัวเองเธอโอ้ยใจไป
ទ្រុថយ
เก่ง
អឺចេញទេ
ไปปุไปทมเธอเป็นปุเลย
ล้าง แล้วก็ใส่พะแยงบีบเอาขี้ออก
เองก็ដាក់ក៏
บีบบีบบีบ
ต้องแช่ตู้เย็นไหมยาย
แช่ทำไม
บีบบีบไม่ต้องแรงมาอย่างแค่แค่บีบแบบ
อืม ไม่ไม่ไม่แรง ถ้าแรงมันก็เละ
ไม่ไม่ให้มันเละ
อืม
อืม
ตอนนี้ก็เสร็จแล้วเรา
บีบเสร็จแล้วก็ล้างล้างล้าง
ยาวแต่อันจะลอยลอยไปยาย
ก็แล้วแต่เนียงแต่อันไหนจมก็ไว้ให้มันเป็ดไก่มัน
ปลาซิวล้างล้างแล้วก็บีบขี้ออกครับแล้วก็เอามาใส่กระปุกไว้แบบนี้
ไปส่งเขา
ต้มน้ำ
ใส่
ใส่เกลือใส่น้ำปลา
มันละ สกันรสดีหมดเสีย
ใส่ ผงชูรส ผงชูรสก็ใส่ป่ะจ๊ะ
ตา แต่ไม่ใส่เยอะ
ผงชูรสใส่นิดหน่อย คนไปด้วยบีบน้ำปลาใส่ไปด้วย คนจนให้เกลือละลาย ให้เข้ากัน คนจนจนเกลือละลาย แล้วก็ยกลง ตั้งทิ้งไว้ให้มันเย็นแล้วก็ไปเทใส่ กระปุกที่เราใส่ปลาไว้ ครับ หลังจากเราต้มน้ำนะครับเสร็จ นะครับปล่อยทิ้งไว้ให้เย็นเราก็จะเอามาเทใส่กระปุกนะครับที่เราใส่ปลาไว้แล้วนะครับก็เทให้เต็มไปเลยนะครับให้ท่วมปลาไปเลยนะครับเสร็จแล้วก็ปิดฝาให้มิดชิดนะครับซีลอีกชั้นหนึ่งก็จะดีครับเพื่อไม่ให้อากาศเข้า นะครับแล้วก็รอ ทานได้ก็ประมาณ ไม่ควรต่ำกว่าสามวันนะครับไม่ควรต่ำกว่าสามวันหลังจากสามวันหรือเข้าวันที่สี่ก็คือ ก็ลอง เปิดดูนะครับลองชิมดูนะครับถ้าได้แล้วก็โอเคนะครับคิดว่าน่าจะกินได้นะครับ คิดว่าน่าจะกินได้ <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้คลิปการทำปลาจ่อมก็มีเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้าแดง กินปลาจ่อมไหมแดง